สวัสดีครับ อยู่กับเราสตาร์คาร์รถมือ2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาดูกระบะโปรร้อนแรงนะครับ กับเจ้าคันนี้ Isuzu D-max Cab 1.9S นะครับ คันนี้นะครับ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 549,000 บาท แต่ถ้าใครมาจากคลิปนี้ลดไปเลยนะครับ 80,000 บาท ได้ยินไม่ผิดนะครับ 80,000 จริง ๆ จากปกติ 549,000 เหลือเพียง 469,000 เท่านั้นนะครับ ก็คือใครกำลังหากระบะนะครับ ไปแต่งไปซิ่งอะไรก็ตามและสภาพสวยๆปีใหม่ๆนะครับ คันนี้ปี 2021 ด้วย หาอยู่ดูคลิปนี้เลย ผมจะพามาดูสภาพนะครับ กับส่วนลด 80,000 เนี่ยคุ้มค่าจริง ๆ ไม่เชื่อดูได้นะครับ ว่าคันนี้น้ำใหม่ขนาดไหน ดูได้เลยครับโฉมหน้านี่สวยๆเลย เงาวิบนะครับ กระจังหน้านี่สีดำโอ้โหสีขาวเนียนๆไม่มีร่องรอยเลย มีฝุ่นเล็กน้อยตรงนี้เดี๋ยวก่อนออกรถเราทำความสะอาดให้อยู่แล้วนะครับนี่แถมยังจะมีล้อแม็กลงแม็กมาให้แล้วด้วยล้อแม็กสวยๆเลยนะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับผมนี่โอ้โหสวยๆ clean ๆไม่มีร่องรอยการบิดฟุตบาทคันนี้คือสภาพมาดีจริง กับส่วนลดถึง 80,000 บาทนะครับผมแล้วก็ขอแจ้งกันหน่อยนะครับส่วนลดเนี่ย80,000 ต้องดาวน์หรือเปล่า ตรงนี้คือไม่ต้องดาวน์นะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เราให้ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ 80,000 บาทนี่คือไม่ต้องดาวน์นะครับฟรีดาวน์ไปเลย แล้วก็ในส่วนของสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลย แล้วก็นี่เลยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีขุมพลัง DDI นะครับเทอร์โบเนี่ยตัวนี้คือแรงมากๆ 1.9 คันนี้ขึ้นชื่อเรื่องความแรงและเร็วอยู่แล้ว ดูได้เลยว่าสภาพเนี่ยก็มาค่อนข้างที่จะสวยเดิมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นเพจเลขเครื่องตรงนี้นะครับอยู่ครบๆนี่นะครับในส่วนของรอยน็อตรอบคันนะครับคือไม่มีขยับเลยสำหรับเจ้าคันนี้คือมาเนี่ยสภาพสวยใหม่ป้ายแดงมากๆ ถ้าใครที่มองป้ายแดงแล้วอู้ราคามันแรงมาหน่อยราคาตัวนี้ถือว่าดีมากพร้อมกับส่วนลด 80,000 บาทไปเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก เพียงแค่แคปคลิปนี้มานะครับแล้วติดต่อนะครับหรือส่งรูปมาทางช่องทางไลน์แอดด้านล่างนะครับบอกว่ามาจากคลิปปืนคลิปนี้ลดไปเลย 80,000 บาทนะครับก็นี่ได้รถสภาพสวยๆไปใหม่อย่างนี้ไปเลยมาเดี๋ยวดูในส่วนของสภาพรอบคันกันต่อเลยนะครับว่าคันนี้สภาพรอบคันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มานี่เลย ฝั่งนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างก็ให้ดูเลยนะครับ ว่าสภาพเดี๋ยวมาสวยๆนะครับ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะครับ เนียนๆนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ภายใน นี่นะครับ มันสวยใหม่จริง ๆ นะครับกับเจ้าคันนี้ นี่ดูได้เลยนะครับ เบาะผ้าก็เนียนๆคลีนๆนะครับ ไม่มีร่องรอยขาดนะครับ เบาะหลังก็สวยๆนะครับ ผมนี่แคปเปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้ แล้วก็นี่ในส่วนของนี่นะครับ สภาพนะครับ นี่เรามีการตรวจในส่วนของรถโดนใจมาด้วยนะ ตรวจคุณภาพระดับสากลนะครับ ผมได้กี่ดาวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ ไม่มีปิดบังนะครับ นี่ตรวจมาจริงๆ ก็ได้นี่ครับต้องถึง 5 ดาวเลยนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะ 5 ดาวเลย คุณภาพโดยรวม 5 ดาวเต็มนะครับ ผมแล้วก็นี่อย่างที่เห็นในกล้องเลยสวยๆนะครับ ผมมาเดี๋ยวดูในส่วนของด้านท้ายกันหน่อยเป็นยังไงนะครับนี่ ส่วนด้านท้ายก็มาสวยๆ clean ๆเหมือนกันไม่ต่างกันนะครับ ผมดูได้เลยนะครับ นี่ไฟท้ายนะครับ เอกลักษณ์ของ Isuzu D-Max อยู่แล้วนะครับ ผมแล้วก็ดูเรื่องการเก็บของหน่อยนะครับ นี่ คือตัวนี้ cab จะได้ในเรื่องของการเก็บของที่มากกว่าห้องโดยสารนะครับก็มีพื้นที่ตรงนี้ให้ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเน้นขนของในเมืองนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับตัวนี้ได้เลยนะครับผมทางไกลก็ไม่หวั่นกันนะครับพวกต่างจังหวัดเนี่ยตัวนี้ถือว่าดีเลยนะครับผมแล้วก็มาเดี๋ยวให้ดูในส่วนของออปชันภายในกันหน่อยนะครับว่าคันนี้มีอะไรกันอีกบ้างโอเคครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับกับรถปี 2021 เลขไมล์เท่าไหร่นะครับนี่สตาร์ทติดอยู่นะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์แน่นอนนี่ในส่วนของเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 41,373 กิโลนะครับกับเลขไมล์ประมาณนี้นะครับรถปีนี้ปกตินะครับถือไปทางน้อยเลยด้วยซ้ำตรงนี้นะครับไมล์แท้แน่นอนเต็นท์เราไม่มีกอไมล์กลับไมล์นะครับได้รถมาสภาพนี้ไมล์น้อยขนาดนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากถ้าใครที่กำลังหา D-Max Cab อยู่เนี่ยดูตัวนี้ได้เลยแล้วคันนี้มีอะไรอีกตัวนี้นะครับนี่ให้ดูกันหน่อยนะครับในส่วนของตัววิทยุนะครับก็มาตรฐานปกตินะครับสำหรับตัว 1.9S แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับมีในส่วนของพวกเสียบ USB ได้ AUX ได้นะครับปกติทั่วไปนะครับนี่เปิดมาก็เป็นวิทยุนะครับปกติเลยนะครับผมเดี๋ยวเบาเสียงหน่อยนะครับเดี๋ยวเสียงเข้านี้นะครับผมแล้วก็จะมีช่องนะครับไว้วางใส่ของอะไรนี้ได้นะครับก็สามารถใส่โทรศัพท์หรือใส่ของพวกเหรียญได้แล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับก็จะเป็นแบบปรับ manual นะครับมาตรฐานทั่วไปนะครับผมอากาศไหลเวียนนะครับพวก AC อะไรต่างๆก็เปิดได้ปกติเลยนะครับผมอ่ะและส่วนตัวนี้ก็จะมี passenger airbag มาด้วยนะครับทั้ง2ฝั่งนะครับในส่วนของคนขับตรง1ลูกเนี่ยตรงนี้ก็1ลูกนะครับ passenger airbag ในส่วนของตรงนี้นะครับก็เป็นเกียร์ manual นะครับผมเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกนั่นเองนะครับก็ขับง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับนี่เกียร์1ขึ้นอย่างนี้อะไรปกติได้เลยส่วนเกียร์ R นะครับหลายคนยังงงว่าเข้ายังไงผมดันไปแล้วเข้าไม่ได้ตัวนี้นะครับมีระบบ safety ในส่วนการตัวนี้ครับเป็นสลักดึงขึ้นนี้ปุ๊บแล้วเข้าเป็นซ้ายสุดปุ๊บนี่ เสียงเกียร์ R ก็จะมีเสียงเตือนอย่างนี้ครับตืดตืดตืดนะครับเป็นการป้องกันไม่ให้เราเผลอไปเข้าเกียร์ R หรือเกียร์1นะครับผมตัวนี้คือช่วยได้ดีเลยนะครับเพราะเป็นการบอกว่าเราอยู่เกียร์ไหนนะครับผมในส่วนของออปชันภายในก็จะมีโดยรวมประมาณนี้นะครับไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรมากแต่ก็มีมาให้ครบๆนะครับกระจกนะครับก็ไม่ได้เป็นก้านปรับนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผมนี่นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับกระจกฝั่งขับออโต้นะครับฝั่งคนซ้ายเป็นไฟฟ้าปกตินะครับผมมี central lock อะไรครบนะครับผมตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ออปชั่นมาแบบพอดีพอเหมาะนะครับผมถ้าใครที่กำลังหากระบะสภาพป้ายแดงราคาประหยัดก็มองเป็นเจ้าคันนี้ได้นะครับกับเจ้านี่นะครับ Isuzu D-max Cab 1.9S นะครับราคาหน้าร้านเราขายราคานี้จริงๆนะครับ 549,000 บาท ถ้ามาจากคลิปผมคลิปนี้แคปไปเลยได้รับส่วนลดถึง 80,000 บาทนะครับเหลือเพียง 469,000 บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่อยู่ในจุดคุ้มค่ามากๆนะครับถ้าใครที่กำลังหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆบอกเลยว่าต้องรีบนะครับเพราะว่าถ้าเห็นราคานี้ไปผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะเริ่มแคปและทักมาแล้วก็สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับที่ช่องทางด้านล่างนะครับเป็น LINE แอดหรือจะเป็นเบอร์โทรก็ได้นะครับ 099-969-1179 นะครับเรามีคนคอยปรึกษาเรื่องการขายอยู่ตลอดเวลานะครับผมถ้าสนใจก็รีบทักมาเลยนะครับผมก็ถ้าใครที่ชอบเจ้าคลิปนี้ชอบโปรนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถใหม่ๆที่ผมจะคอยเอามาปล่อยโปรกันอยู่เรื่อยๆก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็เจ้า Isuzu D-Max ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ